ความเชื่อในสมัยนั้นเอดส์เนี่ยมันระบาดได้แม้นอยู่กันเฉยๆเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยา สามารถทิ้งกันได้เลย สามารถทิ้งกันได้เลยจริงๆแทบจะไม่มีใครช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ในสมัยนั้นเลย แต่มีพระอยู่รูปหนึ่งชื่อว่าหลวงพ่ออลงกต สมัยนั้นท่านอายุเพียงแค่สามสิบกว่าปีสามสิบแปดปี วันนี้ผมอยากให้คนที่ดูรายการนี้ให้ประชาชนที่ดูรายการนี้ทุกท่านได้รับทราบบางสิ่งบางอย่างบางส่วน นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพรจ้ะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เจอกัน
จ้ะ
กับผมรู้สึกยินดีเสมอ ที่ได้เจอหลวงพ่อ และผมก็เห็นหน้าหลวงพ่อกี่ปีกี่ปีหลวงพ่อก็มีรอยยิ้มแบบนี้ มีดวงตาแบบนี้ คำถามแรกเลยพระคุณเจ้าเหนื่อยไหมขอรับ
เหนื่อยทุกวัน แต่เป็นความเหนื่อยที่ ทำให้เรามีความสุข และทำให้เรารู้สึกได้ว่าชีวิตเรามีค่าและทุกๆวันนะ
มันมีเหนื่อยแบบนี้ด้วยเหรือพระคุณเจ้า
เอ่อ ถ้าเป็นความเหนื่อยที่ทำจากความรักความเมตตาเนี่ยนะ สิ่งที่เราจะได้นะ คือทั้งความสุข ความ ภาคภูมิใจ ที่เราได้ทำในสิ่งที่ มันเป็นทั้งบุญทั้งกุศล ได้ทั้ง เป็นที่พึ่งนะ
ครับ
ของคนที่เขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วจริงๆ
ครับ
ตรงนี้เลยทำให้รู้สึกว่าเรามี คุณค่าในตัวของเราเองที่ได้เป็นที่พึ่งของคนอื่น
ครับ
นะ
มาจนถึงปีนี้สามสิบปี สามสิบปีซึ่งเมื่อกี้ผมพูดถึงผู้ป่วยเป็นโรคเอดส์ในสมัยก่อน
จ้ะ
ปัจจุบันนี้วัดพระบาทน้ำพุไม่ได้ดูแลเฉพาะผู้ป่วยโรคเอดส์ดูแลใครบ้างพระคุณเจ้า
ที่เกี่ยวข้องกับโรคเอดส์ก็คือ ลูกๆของผู้ป่วยโรคเอดส์นะ
ครับ
ซึ่งในยุคสมัยแรกเนี่ย ผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาก็อุ้มลูกมาด้วย นะมาทั้งครอบครัว
ครับ
ซึ่งบางครอบครัวก็ตายกันหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่าบางครอบครัวก็ลูกไม่ได้ติดนะอย่างบางคนมีลูกมาสองคนติดคนหนึ่งลูกก็อาจจะตายไปกับพ่อแม่แต่ก็ยังเหลือ ลูกอีกคนหนึ่งที่หลวงพ่อต้องเลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ก็มีนะ ส่วนเรื่องที่ เกี่ยวเนื่องมากับโรคเอดส์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้ป่วยบางคนเนี่ย มีพ่อแม่แก่ๆแต่ตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี ป่วยเป็นโรคเอดส์ แล้วก็ขอพ่อแม่มาอยู่วัด เพราะยังมีอีกหลายๆเรื่องหลวงพ่อสร้างเมืองหมากับแมว
ครับ
แต่หมาที่เป็นหมาจรจัดนะ ที่บางบางทีเจ้าของก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วก็มาถวายวัด
ครับ
แต่บางที
ถวายโดยวิธีใดขอรับ
ก็เอามากองไว้ที่หน้าวัดกันนะนะฮะ บางทีก็บางทีก็มาแม่ตัวหนึ่งลูกอีกเจ็ดแปดตัวเงี้ยนะแต่แต่เราก็ยินดีนะเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่เราเราได้บุญ
ขอรับ ขอรับ
ว่ามีประเทศเรามีคนรักหมามักแมวเยอะ แต่เพราะฉะนั้นก็จะเอาพวกอาหารหมาแมวอาหารเม็ดเนี่ยมาถวายหลวงพ่อกันก็ก็พอแต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เราดูแลคนไม่ใช่เฉพาะในวัด นอกวัดด้วยนะบางคนมีลูกหลานแต่ลูกหลานเนี่ยไม่ได้ส่งเสียเลย
ขอรับ
ก็ลำบากนะ วัดก็จะต้องส่งปิ่นโตให้คนเหล่านี้ทุกวัน เช้ามาก็ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบคนละ นะก็ต้อง
นี่นอกวัดนี่ร้อยเจ็ดสิบคน
วิ่งกันไป ใช่จ้ะทุกวันด้วยนะแล้วก็ทำมาหลายปีละ
ขอรับ
แต่นี่ก็รู้สึก รู้สึกมีความสุขเพราะว่า บางคนที่เป็นผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยเดิมทีเขาก็เหมือนกับเคยใส่บาตรให้เราฉันเนาะ
ขอรับ
ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ขอรับ
เราไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเขาก็เคยใส่อาหารบิณฑบาตนะตอนตอนนี้หลวงพ่อก็มาดูแล ผู้คนเหล่านี้นะรวมทั้งคนพิการด้วย คนพิการเนี่ยเราก็สงเคราะห์นะทุกวันก็มีปิ่นโตเพราะว่าผู้ผู้พิการบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะทำมาหากินได้เลย
ขอรับ
ยิ่งมาในช่วงโควิดสองปีมานี้เนี่ย คนยิ่งลำบาก นะ เพราะเพราะว่าคนที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้เนี่ย หลายๆคนนะ ก็มาขอข้าวที่วัด เราก็จัดถุงยังชีพเป็นเป็นเป็นหมื่นๆถุงนะแต่มาหนักที่สุดในช่วงโควิดนะเมื่อปีที่แล้วนะวัดเราก็สร้างโรงพยาบาลสนาม
ขอรับ
รับผู้ติดเชื้อโควิดซึ่ง ในช่วงนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะ เราก็สร้างเตียงได้ประมาณสาม สามร้อย สี่ร้อยเตียง แต่ให้โควิดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่วัด
ขอรับ
แล้วก็ต้องทำอาหารเลี้ยงดูแลมีแพทย์พยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือก็ดูแลกันข้ามปีมาจนจนถึงปีนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ งานของวัดต้องดูแลคนประมาณ สองพัน กว่าคนในปัจจุบันเนี่ยแหละ ที่ต้องให้ทั้งที่พักให้ทั้งอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยาเวชภัณฑ์ที่ต้องดูแลรักษาคนเหล่านี้ ทุกๆวันจริงๆเลยตอนนี้เนี่ย เราไม่ได้ของงบประมาณจากทางภาครัฐเลย
ขอรับ
แต่ไม่ไม่ใช่ว่ารัฐเขาไม่ให้นะแต่เราต้องทำเรื่องขอแต่ขอปีหนึ่งเราก็จะได้
ขอรับ
สามแสนห้าแสนอะไรประมาณนี้นะแต่วัดพระน้ำพุเราใช้เงินเนี่ย
ขอรับ
เดือนหนึ่งก็ สี่ห้าล้าน
เดือนหนึ่งประมาณ สี่ห้า ล้านบาท
ใช่จ้ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามุติว่ามันเอาเอาเอาตัวเลขน้อยๆเช่นมันสี่ล้านสิบสอง สี่ สี่สิบแปดปีหนึ่งก็ห้าสิบกว่าล้านแล้วล่ะ
ประมาณจะอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะ
ต้องประมาณนั้น อย่างน้อยนั่นคืออย่างน้อยมันอยู่ที่ว่าช่วงไหนมากช่วงไหนน้อยไล่กันไป
ใช่ ใช่ ใช่แต่
แล้วเงินมันมาจากไหนพระคุณเจ้า
ส่วนแรกเลยก็คือญาติโยมที่มีศรัทธานะ ไปที่วัดพระบาทน้ำพุกันโดยเฉพาะวันที่หลวงพ่ออยู่เนี่ยญาติโยมก็จะไปกันเป็นพันคนเลยนะ
ครับ
ก็ทำบุญกันอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ที่ถือว่าเป็น กำลังหลักเลย
ขอรับ
ทีนี้พอคนที่ไปทำบุญที่วัดก็มักจะไปอีก บางคนไปทุกเดือนเลยก็มีนะ
ขอรับ
แต่บางคนแต่ส่วนที่สองที่เป็นส่วนเสริมแล้วก็เป็นส่วนที่ได้ตลอดเวลาก็คือหลวงพ่อเนี่ยตีสี่ตีสามต้องออกจากวัดแล้ว
ขอรับ
ออกมาเดินโปรดญาติโยมมาตลอดสามสิบปีหลวงพ่อทำอย่างนี้
นั่นเป็นภาพจริงๆพระคุณเจ้าและไม่ได้ที่เดียวไม่ใช่เฉพาะลพบุรีนะ
จะจะ จะ
ไปทุกจังหวัดแล้วมึง
ไปทุกจังหวัดแล้ว
ทุกหรือยังพระคุณเจ้าเกือบ
ทุกจังหวัดแล้วฮะทุกจังหวัดแล้วทุกจังหวัดแล้ว
ทุกเลยนะ ทำมาตลอด
สามสิบปีแล้ว ฮะ
ที่วัดพระบาทพูดตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องของลิง
ใช่แต่
ลิงตอนแรกๆมากี่ตัวพระคุณเจ้า
มาสักสามตัวแล้ว
ตอนแรกสามตัว
แต่ แต่แต่วันวันแรกที่หลวงพ่อพบกับลิงเนี่ยก็คือเขาก็ อยู่บนต้นไม้นะ
ขอรับ
แล้วเขาก็มองหลวงพ่อหลวงพ่อก็มองเขาแบบยิ้มยิ้มให้เขานะก็นึกว่าเขามาเที่ยวเล่น
ใช่ขอรับ
แต่มันเหมือนกับมาทำข้อตกลงกันเราว่าจะมาอยู่นะ
อ๋ออ๋อตอนแรกส่งมาก่อนสามตัว
ฮะ
ส่งมาก่อนว่าอยากปัจจุบันนี้เพื่อนฝูงที่มาอยู่ในวัดประมาณ
สี่ร้อยตัวละ
สี่ร้อยตัวครับท่านผู้ชม สี่ร้อยตัวซึ่งลิงก็คือลิงนะท่านผู้ชมสร้างความเสียหายในหลายๆรูปแบบ
จริงฮะ เออมากด้วยแต่
มากด้วย
แต่ว่าคือคือหลวงพ่อก็ทำใจเป็นเนาะ
ขอรับ
เอาเรื่องความเมตตาเป็นที่ตั้งลิงที่มาอยู่วัดเนี่ยทำให้วัดสูญเสียไปหลายสิบล้านเลยนะ
โอ้โห
เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่หมดเลย
เรียนโรงเรียนสร้างมากี่ปีแล้วพระคุณเจ้า
เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบจ้ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมีพระดำริให้ให้หลวงพ่อสร้างโรงเรียน
ขอรับ ขอรับ
หลวงพ่อก็ไปหาที่ตอนนั้นก็ได้ที่มา สองร้อยสามสิบหก ไร่
ครับ
ก็สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรท่านก็เมตตาให้จัดสร้าง เหรียญของพระองค์ท่าน เพื่อหารายได้มาก็ได้เงินสักสองร้อยกว่าล้าน
ขอรับ
ก็มาสร้างโรงเรียนเสร็จในปี สี่สิบ โรงเรียนนี้จะแปลกกว่าโรงเรียนอื่นตรงที่ว่าในในหลวงท่านทรงพระราชทานพระทรัพย์ส่วนพระองค์ให้มาสร้าง บ้านให้เด็กๆอยู่ด้วยเพราะอยากให้เด็กอยู่กันเหมือนครอบครัวแล้วก็ให้เด็กได้มีงานทำทุกคน
ขอรับ ขอรับ
วันเด็กปหนึ่งเนี่ยจะปลูกผักเป็นละ
ครับโรงเรียนชื่อโรงเรียน
จะ ราชประชานุเคราะห์ที่สามสิบสามนะ
ขอรับนักเรียนกี่คนนะพระคุณเจ้าปัจจุบัน
ก็ประมาณพันคนนะจ้ะ
ฟังพระคุณเจ้าพูดให้ฟังตอนนี้ดูเหมือนพระคุณเจ้ามีความสุขเหลือเกิน
อ่า
มันไม่น่าเชื่อพระคุณเจ้าแบกภาระขนาดนี้แล้วทำขนาดนี้แล้วมีความสุขได้ยังไง มันไม่น่าเชื่อมันฟังได้อย่างเดียวเห็นไหมผู้ให้มีความสุขเป็นนะท่านผู้ชมผู้ที่มีเมตตามีกรุณาเป็นผู้ที่มีความสุขนะฮะ มากกว่าผู้รับด้วยซ้ำ
เป็นสินค้าที่อยู่ในการดูแลของหลวงพ่อนะ
ขอรับ
คือหลวงพ่อจะมีความคิดและก็ออกคำสั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยช่วยกันทำสมมติว่าทำสบู่
อ่า
ทำยาสระผมทำยาสีฟันทำอะไรมากมายไปหมดเลยเพื่อให้มันเป็นสินค้า
ขอรับ
ของวัดพระน้ำพุที่ เป็นอนาคตของเด็กๆเพราะเด็กโตขึ้นมาเด็กบางคนตอนนี้ก็เหมือนกับมีมีพื้นที่ที่เขาทำมาหากิน
ขอรับ ขอรับ
ขายของประกอบสัมมาชีพ
ขอรับ
อีกอีกด้านหนึ่งเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาข้างนอกเนี่ยช่วยกันเอาไปจำหน่ายเพื่อหารายได้ให้กับวัดพระน้ำพุ
ขอรับ ขอรับ
นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่คนพอใช้แล้วจะรู้สึกว่าสินค้าหลวงพ่อเนี่ยมีคุณภาพ
แน่นอนขอรับ
เพราะเป็นเรื่องที่หลวงพ่อจะคิดคิดในหลักการก็คือว่าอันแรก คุณภาพต้องดีก่อน
ขอรับ
อันที่สองก็คือเรื่องของราคาเนี่ยก็ต้องเป็นธรรมกับผู้ผู้ผู้ใช้
ขอรับ
แล้วคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเออนี่เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ของวัดป่าน้ำพุนะซื้อแล้วได้บุญ
อ๋อ <laughs> ใช่ขอรับ
อ่าเพราะกำไรทั้งหมดก็กลับ
บางคนเขาก็อยากจะทำบุญ
ใช่แต่
ล้วนๆบางคนก็อยากจะมาแล้วได้อะไรกลับไปด้วยก็แล้วแต่
ใช่แต่ ใช่แต่
สินค้าชื่อว่า
นาถะแต่
นาถะ
นาถะนาถะนี่ความหมายก็คือว่าที่พึ่ง
ที่พึ่ง
หลวงหลวงพ่อมีชื่อท้ายว่าอาทรประชานาถประชานาถก็คือที่พึ่งของประชาชน
ขอรับ
เพราะฉะนั้นคำว่านาถะจึงเป็นชื่อที่หลวงพ่อมอบให้กับสินค้า นี้เพื่อให้เป็น ที่เข้าใจตรงกันว่าเออสินค้านี้เป็นที่พึ่งของประชาชน
ขอรับ
ให้ประชาชนได้เป็นที่พึ่ง
ขอรับ อีกไม่กี่วันก็จะครบสามสิบปี
จ้ะ
เห็นบอกว่าปีนี้จะทำ ทอด
ทอดผ้าป่าอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของหลวงพ่อจริงๆนะเพราะวัดพระน้ำพุเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยศรัทธาของญาติโยม
ผ้าป่า ขอรับ ครับ
เราจะมีสิ่งพิเศษนะก็คือสามสิบปีมาเนี่ยเนี่ย หลวงพ่อเก็บจีวรนะเมื่อสามสิบปีที่แล้วเอาไว้
ขอรับ
พอรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อจะต้องเอามา แจกให้กับทุกๆคน
ขอรับ
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็บรรจุลงไปในวัตถุมงคลของหลวงพ่อก็คือเหรียญ
ขอรับ ขอรับ
เหรียญสามสิบปีวัดพระน้ำพุ
ขอรับ
ซึ่งหลวงพ่อก็ตั้งใจว่านี่น่าจะเป็นเหรียญเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อจะทำ
ขอรับ
เพราะหลังจากนี้ไปหลวงพ่อก็จะไม่ไม่สร้างเหรียญสร้างวัตถุมงคลแล้ว
ขอรับ
นะเพื่อที่จะให้มันเป็นประวัติศาสตร์เนาะ
ขอรับ
ว่าเออเหรียญเนี้ยออกในเวลาสามสิบปีของวัดน้ำพุเพราะจากนี้ไปหลวงพ่อเชื่อว่า
ขอรับ
คนไทยเราไม่ทอดทิ้งวัดพระน้ำพุแต่กลุกคลักมาในช่วงสองปีสามปีนี้ก็เพราะโควิด
ขอรับ
ตอนนี้คนก็เริ่มเริ่มกลับไปวัดแล้ว
ขอรับ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปช่วงนี้ไปถึงเดือนธันวาคมเนี่ย
ขอรับ
แต่ก็จะได้ไปร่วมทอดผ้าป่าสามสิบปีวัดพระน้ำพุและเราก็จะมีโอกาสได้วัตถุมงคล ชิ้นชิ้นประวัติศาสตร์นี้ด้วยแต่
ขอรับเมตตาธรรมอยู่ในเหรียญอันนี้จริงๆความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าที่หลวงพ่อทำมาทั้งหมดตลอดตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั้นนับตั้งแต่วันที่ออกอากาศนี้ไปจนถึงวันสิ้นเดือนสิ้นปีนี้แล้วกันสิ้นปีนี้ถ้าท่านไปและท่านทำบุญท่านก็จะได้ร่วมกันทำบุญทำกุศลครั้งยิ่งใหญ่ด้วย
สิ้นปีนะ
ถ้าท่านดูรายการอยู่ตอนนี้ เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่เรื่องราวที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่จะเข้าไปสู่เด็กๆคนแก่คนชรา หมาแมวลิงเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลยที่จะเข้าไปช่วยเป็นกองทุนตรงนั้นได้ คุณเจ้าอยากจะบอกคนไทยอยากจะบอกทุกผู้ทุกคนว่าอย่างไรในช่วงนี้ในการใช้ชีวิตหรือในความรู้สึกนึกคิดเราควรทำอย่างไรขอรับ
มีสองเรื่องนะเรื่องแรกหลวงพ่อ คิดว่าเราต้องมีขันติธรรมให้มาก
ครับ
ความอดทนอดกลั้นเนี่ยนะก็จะช่วยให้เรา ยืนอยู่ได้นะ
ครับ
แต่ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าคำสำคัญที่สุดก็คือเรื่องบุญ เราต้อง สร้างบุญสร้างกุศล
ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่มีบุญเราก็ไปไม่รอดหรอก
ครับ
เพราะที่หลวงพ่ออยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะ ก็เพราะบุญ
ครับ
หลวงพ่อทำบุญสร้างบุญโดยเฉพาะเรื่องการให้ทานด้วยความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์มาตลอดสามสิบปีทำให้หลวงพ่อ ได้บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้แล้วว่าเนี่ยคือผลแห่งบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญมาตลอดสามสิบปี นะ คือถ้าหากว่าเรามีบุญ หนึ่งแล้วก็เรามีขันติความอดทนอดกลั้นได้นะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่างโควิดที่ผ่านมาสองปีเนี่ยแต่ผู้คนล้มหายตายจากกันไปมากมาย เหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะอดทนไม่พอแต่สองก็บุญยังไม่พอ ดังนั้นเรายังมีโอกาสยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เนี่ยหลวงพ่ออยากให้เห็นคุณค่าของเวลาและชีวิตของตัวเองอย่าให้เวลามันมันเปล่าประโยชน์ไปหลวงพ่อทำงานสามร้อยสิบห้าวัน ไม่เคยหยุดงานเลยแม้แต่วันเดียว
ครับ
แล้วก็เต็มที่กับชีวิตทุกวัน ด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีทุกวัน
ครับ
จนที่สุดหลวงพ่อถึงได้เข้าใจว่าเออ คุณค่าของเวลาและของชีวิตที่เราได้เกิดมาเป็นเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย เราเรามีบุญเก่ามามากมายแล้วแต่ว่าถ้าว่าเราไม่สร้างไม่ทำไม่เติมลงไปเนี่ย แต่ บุญกุศลที่เรามีมันก็จะนะมันก็จะมีวันหมดเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นก็อยากให้พวกเราเนี่ย ช่วยช่วยกันร่วมกันโดยเฉพาะปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติบ้านเมืองเราอย่างปัญหาโรคเอดส์เนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่า คนไทยเราใจบุญจริงๆ
ครับ
จึงทำให้หลวงพ่อ อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ฮะแล้วหลวงพ่อยังมีพลังที่เข้มแข็งที่จะก้าวเดินพาพวกเราก้าวเดินต่อไป สู่ความสุขในวันข้างหน้าด้วยนะขอเจริญพร
พระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีครับ